เด็ดกว่าคั่วไก่ก็เจ้าของร้านเนี้ยแหละไก่ชลธิชาในตำนานงานที่ไหนคนนะต่อคิวกันยาวเป็นหางว่าวนี้ไม่ต้องไปต่อแถวแล้วค่ะ
คั่ว ไปออก วัน
Madame Tuang มาบุกถึงร้านเชฟบูมผัดให้เลยไปก็แอบดูหุ่นเชฟไปไม่แน่ใจคนหรือคั่วไก่นี่แซ่บกว่า
ให้ ผัด ชัก
เชฟเชฟเดี๋ยวเชฟไปงานต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ว่าใส่ผ้ากันเปื้อนเถอะแล้วเก็บเสื้อมาให้พี่พี่เก็บไว้
หมายถึงให้บูมถอดอันนี้เหรอครับ
ของเขาดีจริงๆนะบอกเลยน่าจะกัดแค่เล่นเบาๆ
พร้อมฮะ
ให้ดูลีลาการผัดคั่วไก่ระดับเชฟกอร์ดองเบลอจานต่อจานห้าร้อย
ทำ มี
ออเดอร์ผัดไปเลย
ก็
ห้าร้อย กระทะ
อ่าเราก็เอาไก่ลงใช่ไหมคะ
เราครับ ใช้สันในครับผมก็คือ
แล้วก็ไม่เอาหนังเหรอ
ไม่เอาหนังครับน้ำมันที่ได้ตอนนี้ครับมันก็จะมีกลิ่นของเครื่องหมักเรียบร้อยทุกอย่างแล้วต่อไปเราจะใส่เส้นนะครับที่ร้านนะครับจะใช้เป็นซอสที่หมักนะครับผมซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลนิดนึงครับอันนี้คือใช้ไฟแรงขึ้นมาหน่อยครับร่อนกระทะนิดนึงนะฮะเรียบร้อยครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ห่อไข่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลาตั้งโกนะครับแล้วก็โรยต้นหอมครับสุกี้แห้งรวมมิตรมีหมูกุ้งไก่ปลาหมึกแล้วก็ปลาครับใช้ปลาเป็นปลากระพงครับกุ้งใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยครับปลาหมึกดองที่ร้านก็คัดสายพันธุ์ทุกอย่างจะให้สุกประมาณ
ของ เอา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เนี่ยหลักการเหมือนแบบอาหารจีนแบบเหลาเลยนะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับของสุกี้แห้งครับเต้าหู้ยี้เนี่ยเราจะปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราต้องเลือกด้วยว่าเต้าหู้ยี้อ่ะหมักไว้นานแค่ไหนเพราะว่าเต้าหู้อ่ะยิ่งหมักนานเขายิ่งมีกลิ่นแล้วก็ยิ่งให้ความเค็มเพราะฉะนั้นต้องมา
หืม
balance รสชาติมาปรุงรสเพิ่มผักที่เราใช้นะครับผักกาดขาวผักบุ้งแล้วก็วุ้นเส้นครับสุกี้แห้งนะครับผักสุกแต่ว่ายังกรอบอยู่ถ้าเวลาอาม่าบุมสอนเนี่ยอาม่าจะใช้คำว่าผักต้องไม่ตายเราจะเห็นครับว่าผักเนี่ยยังไม่ตายจริงๆยังมีความกรอบแต่ว่าสุกแล้ว
ล้างผักและผลไม้ด้วย King Stella Vega อย่าง Madame Tuang สิคะ แล้วบอกเลยกินคั่วไก่อยากให้ลองเปลี่ยนจากซอสพริกมาใส่พริกเหลืองแบบนี้รสสัมผัสเพิ่มในหนึ่งคำแซ่บกำลังนัว
อยาก มันได้
ที่มาที่นี่ต้องบอกว่าที่เด็ดเนี่ยก็คือนี้เลยปลาหมึกกรอบอย่างที่น้องบูมบอกว่าปลาหมึกกรอบอ่ะมันมีหลายเกรดแล้วก็หลายสายพันธุ์สังเกตดูนะมันไม่ใช่แข็งทื่อเนื้อมันจะมีความหนาอืมอันนี้ต้องลองกินเลยนุ่มมากบางทีที่ปลาหมึกแบบราคาเกรดย่อมมาจะเป็นแบบแข็งๆบางๆสิมันเหมือนหนังสติ๊กไงมาอันนี้สุกี้หอมหอมอีกแล้วหอมหอมหอมมาก
ปลาหมึก ใช่ สุกี้แห้งครับ
สุกี้แห้งบอกเลยหอมกลิ่นคั่วกระทะมากๆเชฟใส่ใจทุกรายละเอียดซอสเต้าหู้ยี้ยังต้องเลือกที่หมักมาพอดีที่สุดใส่เครื่องทะเลมาแน่นๆนอกจากหมึกกรอบแล้วนี่ยังมีแชบ๊วยตัวใหญ่ๆเนื้อเด้งๆถ้าวันไหนไม่มีละเชฟจะใช้กุ้งลายเสือแทนสุกี้กับน้ำจิ้มไหหลำเปรี้ยวหวานเค็มครบรสสำคัญผักกรอบสุกแบบไม่ตายตามที่เชฟบอกจริงๆค่ะท้ายของหวานถึงเครื่องแน่นหวานอร่อยชื่นใจ
น กุ้ง กิน เปรี้ยว ที่ ปิด เต้า หรือจะเป็น
ชาเย็นน้ำลำไยต่างๆก็มีไก่ชลธิชา
น้ำ คั่ว
Madame Tuang การันตีความอร่อยออกคอลัมน์อร่อยร้อยล้านนี้กลับมากินอีกครั้งยังเป็นคั่วไก่และสุกี้แห้งที่อร่อยมากเฟิร์มเลยค่ะพิกัดตามนี้เลย
เคย วัน คอน